โอเคครับผมสวัสดีครับผมท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่ในเกมของ Roblox นะครับใน map ของ Anime Vanguards นะครับในวิดีโอนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาแจกโค้ดใหม่นะครับที่เพิ่งปล่อยเมื่อประมาณ2ทุ่ม25เพิ่งปล่อยเลยเมื่อกี้เลยนะครับโดยจะมีทั้งหมด3โค้ดนะครับแต่ว่าใครนะครับที่พลาดนะครับหรือว่าเพิ่งมาเล่นใหม่เนี่ยยังไม่ได้ใส่โค้ดเพื่อก่อนหน้านี้นะครับมันจะมีอยู่ประมาณหลายโค้ดมากประมาณ 8-9 โค้ดได้นะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้นะครับแล้วก็ทำ stamp ไว้ด้วยว่าอันนี้โค้ดใหม่โค้ดกลางแล้วก็โค้ดเก่านะครับผมโอเคเดี๋ยวไปดูครับว่าในวิดีโอนี้จะมีโค้ดอะไรบ้างนะครับใครที่ไม่ได้กดไลค์นะครับรบกวนนะครับผมกดให้คาบิบาร่าด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาใส่โค้ดกันเลยนะครับผมโดยโค้ดนะครับนี่ครับนี่คือโค้ดใหม่นะครับมันจะมีทั้งหมด3โค้ดนะครับจะมี 300K players นะครับก็คือคนเล่น 300,000 นะครับปัจจุบันนะฮะคือ peak สุดๆเลยแล้วก็ต่อมาก็จะเป็น 100 ล้าน visit นะครับผมก็คือคนเนี่ยเข้าเว็บ Roblox ที่เป็น Anime Vanguards เนี่ยทั้งหมด 100 ล้านครั้งแล้วนะครับอันสุดท้ายก็จะเป็น 800,000K like นะครับก็คือ 800K like โอเคมันก็คือ 800,000 ไลค์นั่นเองนะครับก็คือคนที่กดไลค์ Roblox นั่นเองทุกคนจะเห็นได้ว่าตอนนี้นะครับไลค์อยู่ที่ 800 นะครับผม 800K จริงๆนะครับโหเกินมาหมื่นด้วยคนเล่นเยอะมากแล้วก็ตอนนี้นะครับคนเล่นเนี่ยรวมกันสูงสุดนะครับก็คือ 335,000 นะครับเยอะมากๆแล้วก็ visit เนี่ยก็คือ 110 ล้านครั้งแล้วนะครับซึ่งเยอะจริงๆนะครับตอนนี้นะครับติด top 2 ของโลกนะครับผมสำหรับ Anime Vanguards นะครับฮิตมากๆเลยคราวนี้เดี๋ยวผมจะมาใส่โค้ดนะครับก็มาที่โค้ดด้านขวานะครับตรงนี้นะครับมันก็จะขึ้นแบบนี้มาก็ให้เอาโค้ดมากรอกใส่เลยนะครับผมอย่างเช่นอันแรกนะครับนี่ครับผม 300,000K like player นะครับผมก็กด redeem ไปเลยผมว่าจะได้ตัวนี้มานะครับซึ่งได้เยอะมากเลยนะครับอันนี้นะครับนี่นะครับอย่าลืมใส่กันนะครับต่อมาครับผมโค้ดต่อมาก็จะเป็นอันนี้เลยครับผม100 ล้าน visit นะครับนี่ 100M VISITS แล้วก็ redeem เลย นี่ เราก็จะได้อันนี้มานะครับ5 reroll เลยนะเยอะมากนะครับต่อมาครับผมอันต่อมาก็จะเป็น 800,000K like ครับกด redeem เลย ว้าวได้ตัวของสีฟ้านะครับ blue นะฮะ blue 3อันเลยนะครับแล้วก็ reroll 1อัน นี่แล้วก็ได้ gem มาอีก 1,000 นะครับซึ่งเยอะมากนี่ครับผมก็คือ3โค้ดนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นหน้าจอให้อีกทีหนึ่งนะครับผม 300K player 100M visits แล้วก็ 800K like นี่คือโค้ดทั้งหมดนะครับสำหรับโค้ดเก่าๆก็อยู่ใต้คลิปครับอย่าลืมที่จะ redeem กันด้วยนะครับผมตอนนี้และใครนะครับที่ใส่โค้ดเสร็จแล้วนะครับแล้วคุณยังไม่กดไลค์วิดีโอนะครับขอให้คุณนั้นสุ่มได้หลุดตู้นะครับผมนะฮะหลุดเป็นตัวอื่นเลยนะฮะนี่ไม่ใช่ทรงจินวูนะครับแต่ถ้าเกิดใครกดไลค์วิดีโอนี้คุณเดินมาครับทำตามผมนะ นี่ครับคุณ roll เลยทีเดียวคุณ roll เลยครับทีเดียวคุณได้อันนี้เลยนี่เลยอย่าได้สมุดนะครับผมขอให้ทุกคนนั้นไม่ได้สมุดครับในวิดีโอนี้มีเพียงเท่านี้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ